สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าพณท่านนายโฮเซ ดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดราประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวกรุงมานากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขออำนวยพรและส่งความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัว ประเทศไทยมีสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดกับสาธารณรัฐนิการากัวบนพื้นฐานความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอดข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศทั้งสองจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางจรุนจารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะครูของโรงเรียนที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ